ไหนเนี่ย มีแพ้เดียวแค่วะ
ของไผของไผด้วย
90แพ้เดียว
เพียงแพ้เดียว
บ่เปิดแล้ว89
89ไร89ไรนี่ทั้งฐานนี่89นี่
บ่ว่าเพียงร้อยเดียว
นี่นี่นี่เอาแบบ
เอานี่นี่เดี๋ยว40
นี่ผมเคยเมื่อกี้เขาจะฆ่าคนนี้ด้วย
เฮ้ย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 เอาไฟยัง เฮ้ยเฮ้ยยัง โอ้ยบั้งไฟ slow motion ครับ ค่อยๆ สั่นหัวดิ้นๆค่อยๆโยก ขึ้นไปแล้วก็สั่นลงเลยครับผม ตึงจบแล้วครับ
67 67 40 บาท แม่น
โอ้ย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  เชิญรับประทานครับผมโอ้โหแบบโหดมันห้าครับ เรียบร้อย เชิญรับประทาน